วันนี้เราจะมาทำ challenge ไอ เอฟ ครับผม no calorie คือเรื่องกินมันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับเรา <gasps> กินได้ทีตอนห้าโมงเย็นตอนแล้วก็ที่หายไปเนี่ยจริงๆแล้วก็คงไปครึ่งหนึ่ง
ไม่ได้แบบออกกำลังกายอะไรเงี้ย
ออกเนี่ยมาไอฟาสไม่มีเวลากินพอดีเลย งงมากเมื่อกี้ซื้อไปซื้อมาพันสามฉันซื้ออะไรก่อนไม่ตามใจฉันนี่ <gasps> ไส้ทะลักหนึ่งสองอ่ะ ไม่มีช่วงเวลาให้ร่างกายได้แบบหิวเลยอ่ะเออชอบ challenge นี้เอาจริงชอบ challenge นี้ ตามตาดา กาแฟดำ no calorie อาจจะมีนิดหนึ่งหนึ่งหนึ่งแคลอรี่เลย สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าให้ฟ้งอย่างเป็นทางการนะคะ เย้ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาทำ challenge ที่ challenge มากๆสำหรับเราเลยนะ เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อนแล้ว คือเรื่องกินมันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับเรา <laughs> แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำ ไอ เอฟ นะคะ หรือว่า intermittent fasting นะ ซึ่งจริงๆอ่ะ intermittent fasting คืออะไรเนาะ intermittent คือเป็นช่วงๆ แล้วส่วน fasting เนี่ยก็คือการอดอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะมาทำ ไอ เอฟ หรือว่า intermittent fasting หรือการอดอาหารเป็นช่วงๆ ซึ่งคิดว่ากะจะทำสัก สาม วันก่อนนะ มาดูว่าเออเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ขอเมานิดนึงจริงๆแล้วอะคลิปเนี้ยถ่ายเปิดมาแล้วเมื่อวาน แต่ว่ามันมันมัน fail <laughs> คือมันพังตั้งแต่มื้อสอง แบบเมื่อวานคือไปออกงานแล้วก็แบบอ่ะเดี๋ยวถ่ายใหม่พรุ่งนี้ก็เลยมาเป็นวันนี้นะคะทุกคน <laughs> มาดูกันว่าเราจะทำได้ไหมแต่ว่าคิดว่าอยากลองคิดว่าอยากลองเพราะว่าจริงๆแล้ว ไอ เอฟ อะค่ะก็เป็นอะไรที่เราก็ได้ยินมานานเนาะแล้วก็เราก็ยังไม่เคยลองแล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันมีประโยชน์หลายอย่างแหละ ซึ่งสูตรของ ไอ เอฟ จริงๆมันก็มีหลายสูตรเนาะจริงๆแล้วมากกว่า สิบสอง สิบสองอะหรือว่ามันก็จะเป็นช่วงที่ร่างกายเนี่ยเริ่มเอา fat มาใช้แล้วจริงๆส่วนตัวเลขหลังอะค่ะก็คือเป็นช่วงที่เราสามารถแบบเออกินได้เนาะซึ่งการกินมันก็ก็กินจริงๆก็กินอะไรก็ได้แหละแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเลือกกินอะไรที่มีประโยชน์โดยเฉพาะมีโปรตีนสูงๆเพื่อว่าทำให้ร่างกายเราไม่สูญเสียโปรตีนเนาะเดี๋ยวมาพูดเพิ่มเติมกัน แต่ว่าที่คิดว่าจะทำอะค่ะฟรังคิดว่าฟรังจะทำเป็น ยี่สิบสี่ละกันนี่ เอาใหญ่จะ fast ยี่สิบ ชั่วโมง แล้วก็จะกิน สี่ ชั่วโมงค่ะทุกคน คนอาจจะเคยได้ยินเนาะแต่อาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์จริงไหมประโยชน์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วประโยชน์ของ intermittent fasting ถ้าเราทำอย่างถูกวิธีเนี่ยมันก็มีประโยชน์แหละมันก็มีประโยชน์แหละอย่างแรกเลยก็คือถ้าสมมติว่าใครเนี่ยตอนนี้กำลังแบบอยากควบคุมน้ำหนักอยากแบบหุ่นดีขึ้นอะไรเงี้ยเราว่าที่นี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่อาจจะช่วยได้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจริงไหมเราชั่งน้ำหนักมาแล้วเมื่อกี้อย่างแรกเลยมันคือเป็นการจำกัดแคลอรี่ที่เรากินในแต่ละวันแหละเพราะว่าปกติแล้วอะถ้าเรากินทั้งวันแคลอรี่กินมันก็แบบเข้ามาเรื่อยๆเนาะคือพอเราจำกัดชั่วโมงการกินอะแคลอรี่ที่เข้าอะมันก็มันก็เป็นการจำกัดอะมันก็แบบไม่ได้แคลอรี่เยอะ ซึ่ง key สำคัญเลยของการที่อะถ้าสมมติว่าใครอยากแบบเออลดน้ำหนักก็คือ calorie intake หรือว่าแบบเออแคลอรี่ที่เข้าไปอะมันต้องน้อยกว่าแคลอรี่ที่ออกมาอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการจำกัดแคลอรี่แหละอย่างที่สองเลยก็คือช่วยกำจัดไขมันทั้งไขมันใต้ผิวหนังแล้วก็ไขมันในร่างกายด้วยเนาะเพราะว่าช่วงที่เราอดอาหารนะคะร่างกายก็จะไปดึงพลังงานมาใช้จากสิ่งที่เราไปไกลโคเจนอะไรเงี้ยแหล่งสะสมพลังงานแหล่งนึงซึ่งถ้าสมมติว่าไกลโคเจนหมดอะค่ะเราก็จะไปใช้ fat เนาะหรือว่าไขมันอย่างที่สามเลยก็คือมันจะไป เร่งกระบวนการที่เขาเรียกว่าแบบ autophagy ด้วย ซึ่งก็คือเป็นกระบวนการที่เหมือนเราจะกำจัดเซลล์ที่แบบเสียหรือตายแล้วออกไป แล้วก็เป็นการแบบรีไซเคิลโปรตีนมาใช้อะไรเออแล้วก็อย่างอื่นๆเนาะอย่างอื่นๆเขาก็เนี่ยก็เขาบอกว่าแบบเออมันก็อาจจะช่วยแบบเออลดเรื่องแบบ aging process ได้ด้วย หรือว่าอย่างบางการศึกษาวิจัยเขาก็บอกว่าเออทำให้เราเนี่ยมี energy หรือว่าโฟกัสได้มากยิ่งขึ้นนะทุกคนมาดูกันว่าจะจริงไหมเพราะว่ามันก็น่าสนใจมันก็ดูเป็นอะไรที่ challenging มากๆนะคะ ซึ่งเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนไปกินข้าวมา จะอีกทีตอนห้าโมงเย็น กินได้อีกทีตอนห้าโมงเย็นตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเช้านะคะ การว่าวันนี้จะสามารถกินอีกทีตอนห้าโมงเย็นได้ไหม ซึ่งจริงๆวันนี้มีแผนว่าต้องไปงานแต่งงาน มา มาดูกันค่ะ fake it till you make it <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวไปทำงานกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตเลยๆนะคะ อัปเดตนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองเพิ่งเสร็จประชุมแล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย สิ่งนี้ตั้งแต่ตอนเช้านะครับผม แล้วก็ที่หายไปเนี่ยจริงๆแล้วก็หกไปครึ่งหนึ่ง โอเค ก็ภูมิใจในตัวเองนะคะ ที่ยังไม่แตกอีก สาม ชั่วโมงเท่านั้นเราจะได้กิน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปไอซ์บาร์ด้วยนี่นะคะ แล้วก็ต้องกินน้ำเยอะๆนะสวัสดีครับ อันนี้เรามาไอซ์บาร์แต่ว่าฝนตกนะคะ
คือเขาคิดว่าเขาจะรอดนะครับ
Hi รอด รอด คือดีใจมากที่ฝนตก
ดูดิมันดีไม่ตก
ไอมีงานแต่งต่อ เราสามารถแบบพูดคุยได้โดยไม่ต้องลงไอซ์บาร์ you เคยทำ ไอ เอฟ ไหม you
ไอ้ทำไมทุกวันอยู่แล้ว intermittent fasting คือต้อง fast กี่กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงนะ
จริงๆมันแบบมากกว่า สิบสอง มันก็เริ่มแบบ burn fat แหละ
โอ้ย ทุกวันอยู่แล้ว เพราะว่า I ไม่ค่อย I ไม่กินมื้อเช้าไง
ทำไมอ่ะ
ถ้ามื้อสุดท้ายของ I กินตอนทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยแล้ว I กินอีกทีตอนเที่ยง
แต่วันนี้ไอทำยี่สิบทับสี่นะ fast ยี่สิบชั่วโมง
ฟังสุดท้ายแล้วอ่ะ
ทำไม
มันคือมันคือ calorie surplus กับ calorie deficit มันไม่ได้แบบออกกำลังกายอะไรเงี้ยมันแค่
ออกเนี่ยมาไอซ์บาร์
ไอ้ฟันไม่ใช่ออกกำลังกาย
ทำไมต้องไอซ์บาร์คะทำไมต้องไอซ์บาร์เป็นคำถามที่ทุกคนน่าจะถามพี่ซีเห็นกันทำไมวะ
แดงๆเอาตรงๆเหตุผลหลักเลยนะคอนเทนต์
คอนเทนต์เออ
แต่ว่าจริงๆหลักเหตุผลที่ I อยากทำ ice bath อะเป็นเพราะว่าตอนทำคอนเทนต์อะถ้าเรานั่งคุยกันเป็นปกติอะมันจะไม่ค่อยน่าตื่นเต้น
ก็แปลว่าคอนเทนต์ you ไม่ดีพอหรือเปล่า
ก็คือตัว visual สำคัญ คือทุกวันนี้คือต้องบอกว่าพอดแคสต์แบบมีคนทำมาเยอะมาก
อ่า
เพื่อสร้างความแตกต่างให้กับตัวเองอ่ะไอ้ visual มันก็ต้องแตกต่างด้วยเหมือนกัน
อืมก็เลยกลาย
ก็เลยหลักการจริงๆมันคือคอนเทนต์
คอนเทนต์รถติดมาก สรุปก็คือฝนตกนะคะ ไม่หยุดยกกองจ้า อดจ้า อดถ่ายจ้าฝนตกอ่ะฝนตกเพิ่งถึงคอนโดนะคะ ตอนนี้ก็คือเกือบหกโมงแล้วยังไม่ได้กินอะไรก็คือ fasting สำเร็จเพราะว่าไม่มีเวลากินพอดีเลยทุ่มหนึ่งแล้วทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะทุกคนโบกมือหน่อยเป็นเกียรติกับ vlog หนูโอ้ยเชอร์มานค่ะ
เจอกันมานาน ทางเชอร์มอยค่ะสวัสดี
เริ่มกินตอนสองทุ่มทุกคนก็คือสี่ชั่วโมงก็จะมีเวลาถึงเที่ยงคืนนะคะ
คุณคน
เคยทำ
ไม่รอแล้วคนหิวค่ะ
ไอ เอฟไหมคะเคย เคยทำไอ เอฟ หรือเปล่า
ไม่รอดค่ะ
ชูซึ่งตอนนี้ตอนเช้านะคะ เวลาประมาณแปดโมงแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามีไปเรียนแล้วก็มีไปถ่ายงานนิดหน่อย ถ่ายงานเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้รู้สึกแบบปวดหัวมาก ไม่รู้ว่าปวดหัวเพราะเมื่อคืนแบบดื่มแอลกอฮอล์นิดนึงหรือ กลับมาแล้วครับผม ซึ่งก็คือถึงเวลากินข้าวแล้ว ตอนนี้เป็นประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ จริงๆคือเมื่อวานกินสองทุ่มใช่ไหมถึงเที่ยงคืน แต่รู้สึกว่ามันดึกเกินไป ก็เลยรู้สึกว่าปรับลงมานิดนึงให้เป็นสักแบบทุ่มหนึ่งถึงห้าทุ่มมันก็มันก็ดึกอยู่ดี เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่ากะว่าจะซื้อแล้วก็มาทำเองง่ายๆอะไรเงี้ย มีเมนูที่รู้สึกว่าแบบเอออยากทำเดี๋ยวไปซื้อน้ำแล้วก็ไปซื้อวัตถุดิบแล้วก็เดี๋ยวมาทำอาหารกันนะคะ เย้กินน้ำ ไปซื้อของกัน เย้ โอเค มาเราจะมาสวมบทแม่บ้านแม่ศรีเรือนอีกครั้งนะคะ งงมากเมื่อกี้ซื้อไปซื้อมาพันสามฉันซื้ออะไรก่อน นี่ซื้อผักมาด้วย healthy ไหมผัก kale คือรู้สึกว่าแบบหาผัก kale ยากอะในประเทศไทยอะไรเงี้ย แล้วก็นี่อู้ดู healthy ดูรักสุขภาพนะคะ แล้วก็นี่แซลมอนนี่กรีกโยเกิร์ตนะคะกรีกโยเกิร์ตมีโปรตีนเยอะกว่าโยเกิร์ตทั่วไปอะไร ไอ เอฟ แล้วแบบมันจะสายไหมอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วก็คือที่ว่าก็ควรจะกินโปรตีนเยอะหน่อยในช่วงที่ ไอ เอฟ นี่อันนี้ไม่มายองเนส คิว พี นะคะ ซึ่งเขาเป็นสูตรใหม่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ fat แล้วก็ลดน้ำตาลถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้เป็นแบบน้ำสลัดที่แบบลดไขมันและน้ำตาล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่จะมีครึ่งนะฮะ และมีรูปใบไม้นะฮะ ที่บอกว่าลดไขมันและน้ำตาลลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ Here is คิว พี ซึ่ง คิว พี เนี่ยเป็นมายองเนสที่เราชอบอยู่แล้ว เขาแบบเป็นสูตรใหม่ที่ลดก็เลยกะว่าจะเอามาแบบปรุงอาหารนี่ คิว พี เขาแบบมีพวกแบบซอสญี่ปุ่นนะมันเป็นมันมันแบบญี่ปุ่นอ่ะมันแบบขายดีอันดับหนึ่งญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนี่เราชอบอยู่แล้วนะยังไม่หมดนะฮะซื้ออะไรมาเอ่ยยำสลัด <laughs> นี่ก็แซลมอนอีกแล้วเป็น smoked salmon เพราะว่าจริงๆกะจะทำแซนด์วิชคือไปดูคลิปใน TikTok มา แล้วมันทำง่ายไงแซนด์วิชอะ whole grain bread มานะคะเอาไข่ก่อนนะคะทำไมไม่มีเสียง อืม เรากับ breakfast โรงแรมนั่นเนาะไข่นะคะ นี่ นี่ซึ่งจริงๆเขามีแบบ double cap ด้วยนะคะ ก็คือแบบสามารถบีบออกมาเป็นเส้นเล็กกับเส้นหนาได้ แต่ว่าอันนี้เราคลุกใช่ไหมก็เอาเส้นหนาไปเลยใหญ่ อุ้ยน่ากินมาก นี่แซนด์วิชอะไรเอ่ยแซนด์วิชตามใจฉันนี่โปรตีนแน่นๆ อุ้ยน่ากินมากน่ากินมาก ซึ่งเดี๋ยวเราก็ใส่ซอสตบท้ายนะคะ คิว พี อีกรอบหนึ่งนี่ <gasps> ไส้ทะลัก นี่ โอ้โห อัดแน่นเวอร์ self-made เวอร์ครับ เราจะมากินข้าวกันนะคะ เย้ ซึ่งอันนี้ซื้อมาแล้วก็กินไปด้วยกันเลย ซึ่งฟังก็เดี๋ยวจิ้มจิ้มกับมายองเนสได้ นี่อุ้ยมันน่ากินมากทุกเขาเป็นสูตรลดไขมันและน้ำตาล อืม ขาดไม่ได้จริงๆ คิว พี อืมหนึ่งสองอ่ะ อืมมีคนเล่าให้ฟัง ซึ่งอยากมาแชร์ต่อทุกคน ทุกคนเคย ทุกคนรู้จักหนังสือที่เรียกว่าแบบ Don't eat marshmallow yet ป่ะ แบบน่าจะชื่อประมาณนี้แหละแบบ Don't eat the marshmallow yet อะไรเงี้ย คือเราวันนี้ได้ยินมาพอดี ซึ่งอยากมาแชร์ต่อ เพราะเรารู้สึกว่าแบบ เออ มันแบบมันสอนหลาย ๆ อย่างมาก ก็คือเหมือนเขาอะทำการวิจัยเด็ก หนึ่งร้อย คนคร่าวๆนะ อันนี้คือได้ยินมาไม่รู้ว่าเล่าถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมแต่คร่าวๆคือเนี่ย marshmallow อย่าเพิ่งกินนะ คือถ้าสมมติว่ายังไม่กินเนี่ย ก็จะได้มากขึ้นเรื่อยๆ ทบทบทบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่ก็คือประมาณว่าสุดท้ายแล้วอะเด็กประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะคือกิน ส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์อะก็คือโอเค ยอมอดเพื่อที่จะเก็บ ซึ่งเขาก็ทำการวิจัยใช่ไหม แล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งตอนที่เด็กโตอะไรเงี้ย แล้วก็ค้นพบว่าเด็ก ห้าเปอร์เซ็นต์อะที่ไม่กินมาร์ชเมลโล่อะมีทรัพย์สินรวมกันอะมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่กินมาร์ชเมลโล่อีกอะอืมซึ่งสิ่งเนี้ยมันก็สอนให้เรารู้สึกว่า เออ จริง ๆ แล้วอะการรอคอยมันเป็นทักษะที่สำคัญ หรือการหักห้ามใจมันเป็นทักษะที่สำคัญในการดำรงชีวิตมากๆ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องแบบเงินทองหรือทรัพย์สินอย่างเดียวอะแต่ว่ามันแบบบางอย่างมันคือต้องการรอคอยจริงๆ Hi Day three ตอนแรกตั้งใจว่าจะออกกำลังกายแต่ว่าตื่นสายไปหน่อยออกไม่ทัน เราต้องกินน้ำเยอะๆ เพราะว่าจริงๆ ร่างกายเราก็ต้องการน้ำเนาะแปดแก้วต่อวันเนี่ย พอเรา fasting อะค่ะ เรากินอาหารลดลง เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำอะเราก็จะลดลงด้วยจากปริมาณอาหารที่ลดลง เออ เพราะถ้าขาดน้ำอะไรเงี้ย เมตาบอลิซึมหรือว่าการเผาผลาญร่างกายก็เสียด้วย ยิ่ง fasting อะก็คือก็ควรกินน้ำเยอะๆ นี่มาคุยงานนะคะ แล้วเราก็กินชาใส
ใส่น้ำหวาน
ที่ไม่ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำหวาน
ไม่ใส่
firm confirm
เคยเคยเคยแบบ ไอ เอฟ ปะ
เคยค่ะ ค่อนข้างบ่อยนะจริงๆแล้วอะ
F อะไร
แปดแปดกับเท่าไหร่วะ
อ๋อสิบหกแปด
เออสิบหกแปดไม่เคยจำอีกเลขหนึ่งจำเลขแปดอย่างเดียว
ไปกันต่อครับ เดี๋ยวแวะเข้าร้านเอลิสนิดนึงนะคะ ไปเคลียร์งานเอาจริงคือแอบชอบการ fasting อะเรารู้สึกว่าโฟกัสมากขึ้น คือไม่รู้ว่ามันเกี่ยวไหม แต่ว่าจริง ๆ แล้วอะคือเราก็รู้สึกว่าเราง่วงน้อยลงอะปกติแล้วแบบช่วงบ่ายหลังกินข้าวมันจะง่วงใช่ป่ะ แต่เหมือนพอ fast เรารู้สึกว่าทำงานได้เยอะมากขึ้นอะจริงอาจจะไม่ใช่พอแค่ fast หรอกมันอาจจะแบบ environment โดยรวม โดยส่วนตัวรู้สึกชอบนะ ชอบ challenge นี้เอาจริงชอบ challenge นี้ และคิดว่าอาจจะทำต่อ คือตอนเนี้ยมันจะหกโมงแล้ว แล้วปกติแล้วเรารู้สึกว่าเราอะจะ drain แล้วอะแบบ energy ค่อนข้าง drain แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้ไม่ drain เลย หรือว่าที่ผ่านมาเอาจริงก็ค่อนข้างแบบดีอะ energy แบบยังไม่หมดอะไรเงี้ย แต่โอเคถ้าสองสามทุ่มก็คือหมดจ้า ยังพร้อมที่จะแบบเออเดี๋ยวไปร้านแล้วเดี๋ยวจะไปแบบเคลียร์งานต่ออะไรเงี้ย เพราะสำหรับเราเรารู้สึกว่าแบบเออการที่ทำงานได้โดยที่ไม่เหนื่อยอะจะเป็น power ที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้มากที่สุดอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลาย ๆ งานวิจัยที่แบบรองรับพูดถึงสิ่งนี้เหมือนกันนะว่าแบบเออการ fasting เนี่ยมันช่วยในเรื่องของสมองด้วยทั้งในเรื่องของแบบอัลไซเมอร์อะไรเงี้ยค่ะ เป็นกระบวนการหนึ่งที่จะช่วยลดการเกิดอัลไซเมอร์ได้ เพราะว่าเหมือนเหมือนลดการสร้างอะไมลอยด์โปรตีนอะไมลอยด์หรือว่าลดแล้วก็ รวมถึงแบบช่วยเพิ่มการสลายของโปรตีนอะไมลอยด์ส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดอัลไซเมอร์ได้ นอกจากนี้มันอาจจะยังเพิ่มแบบประสิทธิภาพการทำงานของสมองเรื่องแบบการโฟกัสต่างๆอะไรเงี้ยคือมันพวกเนี้ยมันมี paper รองรับ คือมันยังบอกถึงเรื่องว่าแบบเออการ fasting อ่ะจริงๆมันดีต่อเรื่องสภาพจิตใจด้วยอะไรเงี้ยสภาพจิตใจทำให้แบบหลายๆคนแบบคลายวิตกกังวลได้ fasting อะค่ะหรืออาจจะลืมพูดไปเนาะตั้งแต่ต้นถ้าใครแบบเป็นโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนอะไรเงี้ยก็อย่าเพิ่ง fast นะทุกคนเพราะเดี๋ยวมันอาจจะทำให้กระตุ้นทำให้โรคเนี่ยมันยิ่งเป็นมากยิ่งขึ้นได้ แต่ถามว่าการ fasting มันก่อให้เกิดโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนหรืออะไรไหมอันเนี้ยคือไม่นะนอกจากนี้ก็อาจจะมีความเชื่อผิดๆเรื่องเนี่ยแหละเรื่องเออกล้ามเนื้อจะสลายไหมอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอะถ้าอดไม่ได้อดนานแบบเป็น สี่สิบแปด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ไม่แต่ว่าเราเนี่ยก็ควรกินโปรตีนให้เพียงพอเนาะนอกจากนั้นมันก็จะมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องแบบเออการแบบ fasting มันทำให้ metabolism ของเราแย่ลงไหม มันมี paper บางอันอะบอกด้วยว่าการ fasting มันอาจจะไป boost metabolism ได้ แต่ใดๆก็คือระหว่างวันก็ควรแบบเออกินน้ำอย่าให้แบบ dehydrate อะไรเงี้ยค่ะ เออแล้วอีกอย่างหนึ่งมันดีตรงที่แบบเหมือนเราไม่ต้องมานั่งคิดว่าเราจะกินอะไรตอนกลางวันด้วยเหมือนแบบมันเหมือน scope down เมนูให้เราแล้วอะว่าเรากินอะไรได้กินอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย Come back ครับผมก็คือจบแล้วกับภารกิจ ไอ เอฟ สามวันนะคะ ก็คืออิ่มมากกินข้าวใช่ไหมกินอาหารประมาณหกอย่างเฮ้ยกินเยอะมากทุกคนถือว่าสำเร็จจริงๆสำเร็จจริงๆนี่พูดจริงๆจะสำเร็จจริงๆอะไรเงี้ยเออมันมันดีนะมันดีใช่เออก็นั่นแหละก็คือ ไอ เอฟ Intermittent Fasting เนาะเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เหมือนเราได้หนึ่งคือได้พิชิตใจตัวเองได้พิชิตว่าแบบเราก็สามารถทำได้นะอย่างที่สองก็รู้สึกดีนะรู้สึกว่าแบบเออร่างกายมันก็ได้ปล่อยให้ร่างกายได้หิวบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงปกติบางทีกินตลอดเวลาจนแบบไม่มีช่วงเวลาให้ร่างกายได้แบบหิวเลยอ่ะเออเลยก็คือแบบเออได้จำกัดแคลอรี่ได้แบบเออปล่อยให้ร่างกายได้แบบ autophagy แบบได้เอาไขมันสะสมมาใช้บ้างอะไรเงี้ยเนาะก็เป็น feeling ดีๆที่เกิดขึ้นอืมพูดจริงลดน้ำหนักด้วยวิธีการ fasting อะไรเงี้ยถ้าการที่เราแบบไม่กินอะไรเลยหรืออดอาหารไปนานๆอะไรเงี้ยกล้ามเนื้อสลายมันก็จะทำลายแบบระบบเมตาบอลิซึมของเราด้วยประมาณนี้ครับผมหวังว่าทุกคนก็น่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับ ไอ เอฟ เพิ่มขึ้นกับคลิปนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตลอดสามวันนะคะถ้ามีอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างกันนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า challenge ใหม่ๆนะคะบ๊ายบาย
วันนี้เราทำได้แล้ว คือวิ่งไปหนึ่งรอบ มาทุกคนเรามาดูกันว่า สาม วันที่แบบ fasting อะน้ำหนักลดลงไหม ดูกันนะ เฮ้ย ลงมานิดนึง
ทุกคนก็คือเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักใช่ปะลดไป ศูนย์จุดห้า กิโล เอ้ยก็ถือว่าแบบเห็นผลอยู่นะ เพราะว่าจริงๆ แค่ สาม วันเองอะแล้วก็จริงๆ เราอะเป็นคนที่น้ำหนักอะค่อนข้างแบบคงที่แบบ สาม วันครึ่งโลอะไรเงี้ย น่าจะเกิดจากแบบเนี่ยแหละ calorie deficit แล้วก็แบบ burn fat อะไรเงี้ยเนาะ ขอบคุณ คิว พี ด้วยครับผม ไม่สามารถผ่าน challenge นี้ไปได้เลย ถ้าไม่มี คิว พี Half Fat Series นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มาเป็นตัวช่วยในการที่จะช่วยให้เราเนี่ย fasting แล้วก็ช่วยให้เรามีการกินที่ดีขึ้นนะฮะทุกคน มีมายองเนส คิว พี นะคะที่ลด fat ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดน้ำตาล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ส่วนสลัดครีมนะคะ ที่ลดไขมันและน้ำตาล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าใครชอบทานกินสลัดอะไรเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะ กินสลัดหลายๆคนอาจจะแบบแค่ไม่กินสลัดแล้วยังอ้วนอะไรเงี้ย เพราะบางทีมันอาจจะเกิดจากน้ำสลัดนะคะ แต่ถ้าเราใช้น้ำสลัดจาก คิว พี ที่แบบเออลดน้ำตาลและไขมันถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้นะรับรองว่าหุ่นดีแน่นอนนะจ๊ะ